น้องรู้ไหมครับว่าพี่จะถามอะไร
รู้ค่ะว่าพี่จะถามชื่อ หนูชื่อน้ำขิงค่ะ อยู่ชั้นป สี่
แล้วปกติมาโรงเรียนยังไงครับ
บ้านหนูอยู่ใกล้โรงเรียนค่ะ เลยเดินมาโรงเรียน
หนูรู้จักการติดสินบนไหมครับ
รู้จักค่ะ ที่โรงเรียนหนูก็มีนะ
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
หัวหน้าห้องหนูอ่ะไม่ค่อยสั่งเพื่อนทำเวรเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท
แล้วมีเหตุการณ์อื่นอีกไหม
เนี่ยที่โรงเรียนของหนูอ่ะมีคนนึงมาสายบ่อยมากเลย แต่ไม่เคยได้เช็คสาย
อ้าว แล้วทำไมล่ะ
ก็เขาชอบให้ขนมกับสารวัตรนักเรียน
แล้วหนูทำไงอ่ะ
ไม่ได้ทำค่ะ ดูเฉยๆ เพราะเคยเล่าให้ครูฟังแล้วแต่ครูไม่เชื่อ
เสียดายพลังและความสามารถจัง
ให้หนูแสดงพลังตรงนี้เลยเหรอคะ
เอาเลย เห็นอะไรครับ
ก็ปกติที่โรงเรียนหนูไม่ให้เอาน้ำหวานขึ้นอาคาร แต่มีรุ่นพี่คนหนึ่งจะเอาน้ำหวานขึ้นอาคาร เลยซื้อน้ำหวานให้อีกขวดให้กับสารวัตรเพื่อเป็นการติดสินบน เนี่ยสารวัตรนักเรียนก็ปล่อยไปแล้ว ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ก็ไปดูสิคะ
เฮ้ยน้องสวัสดิ์นักเรียนทำอะไรทำแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย